คือตกใจราคาขนมของคาเฟ่ร้านนี้มากเชียวปังสตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่ๆเจ็ดสิบหรือจะเชียวปังเปล่าๆก็สี่สิบบานอฟฟี่กล่องนี้ก็แค่สี่สิบแล้วยังมีเมนูเค้กโฮมเมดน่ารักน่าทานอีกหลายอย่างเลยใครเคยมาลองกันแล้วบ้างครับกับคาเฟ่ขนมเค้กน่ารักน่ารักกลางเมืองระยอง Sasuna Cakeandcoffee คาเฟ่เล็กๆน่ารักน่ารักที่โดดเด่นเรื่องขนมเค้กโฮมเมดเขาทำเองสดใหม่หอมไปทั้งร้านเลยเข้ามาร้านก็ตรงไปที่ชิโอปังก่อนเลยเขาอบใหม่ๆกรอบนอกนุ่มในนี่ครับเค้กมะพร้าวที่นี่เขาว่าเด็ดจัดมาเลยอีกหนึ่งลูกเอาชิ้นนี้มาด้วยเอาชิ้นนั้นมาอีกหนึ่งอันกล่องนี้น่ารักเอามาด้วยละกันแล้วก็อันนี้ด้วยครับเลือกเพลินไปหน่อยสุดท้ายได้มาเต็มโต๊ะเลยและนี่ครับสั่งมัทฉะ
ชิ ซาซึนะเค้กแอนด์คอฟฟี่ เข้า และ และ
signature มาด้วยมัทฉะนุ่มๆ top มาด้วยครีมฉ่ำๆเจอแบบนี้สายของหวานใครจะอดใจไหวขอลุยเลยละกันครับอันดับแรกขอจัดเจ้าชิโอปังสตรอเบอรี่นี่ก่อนเลยชอบตัวนี้มากอร่อยอร่อยสตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่ๆแล้วแค่เจ็ดสิบเองอะทุกคนต่อกันด้วยชิโอปังมะพร้าวชิ้นนี้ก็เจ็ดสิบครับขนมทุกอย่างจะไม่หวานมากทานได้เรื่อยๆเลยครับตัวทีรามิสุก็จะมีสองรสชาติจะเป็นมัทฉะและ coffee หอมหวานละมุนสุดๆครับและนี่เค้กสตรอเบอรี่ที่ใส่สตรอเบอรี่มาแบบฉ่ำๆครีมนุ่มๆเบาๆอร่อยเลยครับและตัวชีสเค้กที่เนื้อเนียนนุ่มถูกใจหมดมากเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ทำขนมได้อร่อยในราคาน่ารักจับต้องได้และที่นี่ยังรับทำเค้กวันเกิดด้วยครับน่ารักน่ารักสั่งได้เลยแวะมาลองทานเค้กโฮมเมดอร่อยๆที่ร้าน Sasuna Cake and Coffee อยู่ซอยเดียวกับโรงแรมกลางเมืองระยองใกล้ๆร้านยูรักครับ